เปิดโฉมล่าสุดดาวมยุรีหลังทำจมูกใหม่ ยี่สิบ วัน อึ้งหน้าเด็กลงมาก สวยแล้วสวยอีกสำหรับดาวมยุรีวัย ห้าสิบสี่ ปี ที่ล่าสุดเธอไปศัลยกรรมมาแบบสวยจึ้งจนจำแทบไม่ได้ โดยเธออัปเดตจมูกใหม่ที่เพิ่งไปทำมา ให้เห็นอยู่เรื่อยๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทดาวมยุรี บอกเลยค่ะว่าพอเริ่มเข้าที่ก็ยิ่งปัง แถมหน้าดูเด็กลงมากๆจนอึ้ง ล่าสุดเธอได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยใบหน้าปัจจุบันหลังทำจมูกมาใหม่ ยี่สิบ วัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า ถ่ายงานนิวส์หนึ่ง แฮชแท็ก จมูก open ซี่โครง ยี่สิบ วัน แฮชแท็ก หน้าผม by น้องเบิร์ด แฮชแท็ก จมูก open ซี่โครง หมอกัน วาย เค เจ ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว สวยมากๆค่ะ สวยงามมากค่ะพี่ดาว ดูเด็กลงเยอะเลยค่ะพี่ดาว สวยมากๆค่ะนะดาว โอ้ยคุณดาวดูเด็กลงมากๆตาสวยน่ารักมากค่ะ โห สวยมากๆเลยพี่ เด็กลงไปอีกค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ